สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยค่ะ และเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะ หรือว่าที่คุณผู้ชมเนี่ยเรียกว่าพัทยาค่ะ ที่นี่นะคะก็เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนักนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับตัวเมืองพัทยามากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ไม่ไกลจากชายหาดด้วย แล้วก็อย่างสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับอาทิเช่น ปราสาทสัจธรรมนะคะ เมืองจำลองพัทยาค่ะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเซ็นทรัลค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยอ่าพูดแบบนี้แล้วนะคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นแหล่งทำเลทองเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยมาชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ หนึ่งสามสามทับเจ็ดสิบสี่ ค่ะ มีบริเวณที่กว้างขวางมากๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวาเลยค่ะ ที่จอดรถค่ะด้านหน้าบ้านนะคะ ก็กว้างขวางมากๆ จอดรถได้หลายคันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาไปชมบริเวณในตัวบ้านกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเข้ามานะคะ คุณผู้ชมก็จะเจอเจอกับห้องโถงใหญ่ค่ะ ซึ่งก็จะมีประตูบานเลื่อนนะคะ เป็นกระจกค่ะ พื้นที่นี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะสามารถอาจจะทำเป็นร้านค้าก็ได้ เนื่องจากที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งทำเลทองเลยนะคะ ใครที่อาจจะทำเป็นร้านอาหารร้านค้าค่ะ ร้านสะดวกซื้อพื้นที่นี้ค่ะ ก็สามารถทำได้แบบสบายๆนะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นพื้นที่ในการแบบเป็น reception ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากที่นี่เนี่ยมีห้องหลายห้องเลย เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมด้านในกันค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอเจอกับห้องโถงค่ะที่กว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามองเป็นภาพแบบว่าทำเป็นห้องพักเนาะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ตรงพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย ตกแต่งได้เต็มที่เลยนะคะ อย่างทางด้านนี้เนี่ยอาจจะวางเป็นโซฟาขนาดใหญ่ได้เนาะหรือว่าใครอยากจะมีกิจกรรมสันทนาการค่ะ วางเป็นโต๊ะพูลได้เลย นี่บริเวณตรงกลางนะคะ ลึกเข้าไปค่ะ ก็อาจจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะทำเป็นร้านค้าสะดวกซื้ออีกหนึ่งห้องก็ได้อ่าหรือว่าอาจจะทำเป็นห้องออฟฟิศสำนักงานนะคะ เป็นห้องที่เอาไว้ต้อนรับแขกค่ะ หรือว่าจะจัดทำนะคะเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยตัวนี้ก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบเหลือๆเลยค่ะ สำหรับห้องนอนค่ะจะอยู่บริเวณฝั่งขวามือของตัวบ้านนะคะ เมื่อเข้ามาด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวามือเลยค่ะ ซึ่งทั้งสี่ห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ คุณผู้ชมนี่เนยพาเข้ามาชมด้านในนะคะ ภายในห้องเนี่ยสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยค่ะ เตียงนอนนะคะได้ถึงขนาด หก ฟุตเลยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีกระจกหนึ่งบานนะคะ เพื่อใช้สำหรับระบายอากาศค่ะ และอีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยที่จะเป็นพื้นที่โซนห้องครัวค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมสามารถจัดวางนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวได้นะคะ ก็จะมีกระจกระบายอากาศค่ะ เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่ทำครัวค่ะ เดินลึกเข้ามาค่ะที่ฝั่งซ้ายของตัวบ้านนะคะ จะมีห้องน้ำให้ถึงสองห้องเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้อาบน้ำได้ทั้งสองห้องเลยค่ะ เดินลึกเข้ามาค่ะบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็จะเปิดออกมานะคะ เป็นพื้นที่กว้างๆเลย ซึ่งเชื่อมต่อนะคะได้รอบบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชม ทางด้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต่อเติมเป็นหลังคาได้นะคะ เพื่อเพิ่มการใช้สอยค่ะ ไม่ว่าจะทำห้องครัวนะคะ เพิ่มพื้นที่การจัดเตรียมอาหาร หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการหนองปรือ เริ่มต้นบนถนนสุขุมวิท จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนชัยพรวิถี ขับตรงไป หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนเลียบทางรถไฟ จากนั้นขับไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าพัทยาเลี่ยงเมือง สิบเก้า ขับตามทางไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับเข้าไปในซอยอีก หนึ่งร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสถานที่จริงค่ะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะ หรือว่าช่องทางของ YouTube นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายนะคะ ให้คุณได้เลือกชมค่ะ พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนสำหรับครั้งหน้าค่ะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ